เกิดเป็นมนุษย์หนีไม่พ้นเกิดแก่เจ็บตาย ทีนี้ไอ้ความแก่ที่ว่าเนี่ย มันก็มีสามแก่นะ แก่ที่หนึ่งคือแก่อายุ หนีไม่พ้นหรอก ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นยังลงวันเดือนมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราก็แก่อายุ แก่ที่สองก็คือแก่ร่างกาย ผมงอก ฟันหลุด หน้าเหี่ยว เรี่ยวแรงไม่มี ตรงนั้นตรงนี้เสียหายเหมือนกับองค์ประกอบรถยนต์ ที่จะต้องมีการเสื่อม เดี๋ยวก็จะประเภท ไขข้อไม่ดีเข่าข้อไม่ดีเดินเหินไม่ได้ตาก็มองไม่เห็นรู้สึกฝ้าฟาง นี่คือแก่ร่างกาย แต่โชคดีของมนุษย์ ที่เรามีนักวิทยาศาสตร์ขยัน ตั้งปัญหา มีสมมติฐาน ค้นคว้าประดิษฐ์ประดอยนู่นนี่นั่น จนกระทั่งเราสามารถมาชะลอความแก่ทางร่างกายได้ อย่างใบหน้าเราก็คอลลาเจนบ้างโบท็อกบ้างเติมหมาดบ้าง นะส่วนร่างกายของเราก็มีสารพัดวิธีไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไร แก่ที่สามแก่ใจคือยอมแพ้ แม่ เขามีเอซิติกใหม่นะแม่ไปเที่ยวไหมโอ้ยคนแก่จะไปทำไม ไปแล้วมันจะได้อะไรเดินเหินก็ลำบากเมื่อยนะ แม่ ดูนี่สิสวยไหมแม่โอ้มันไม่เห็นหรอกลูกเอ้ย ถ้าเองว่าสวยก็สวยอย่าให้แม่ดูเลยตามันฝ้ามันฟาง ไอ้คนที่ใจยอมแพ้แบบนี้นี่แก่ใจไปด้วยเลยนะ คนก็จะให้แต่งตัวก็บอกแก่ไปแล้วจะแต่งทำไมแต่งไปก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นคนเราจะมีความสุข ยอมได้อย่างเดียวแก่อายุ แต่ไม่ยอมแก่กายไม่ยอมแก่ใจ ใจต้องสู้เหมือนหนุ่มสาว ร่างกายตรงไหนซ่อมแซมได้ซ่อมแซมร่างกายไหนดูได้ดูไป ถ้าโลกนี้มันมีแรงโน้มถ่วงดึงเราลง ใช้เทคโนโลยีจากการค้นคว้าวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ดึงขึ้นค่ะ อะไรที่มันเสื่อมซ่อมค่ะ อย่าให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆโดยไม่ซ่อม รถเราเสียแล้วยังซ่อมเราไม่ได้ปล่อยให้รถเสียวิ่งไปจนกระทั่งในที่สุดแล้วมันก็ไปพังกลางทางเพราะฉะนั้นเรามาดูว่านักวิทยาศาสตร์ไทย ได้ค้นคว้าอะไรยังไง ที่จะช่วยทำให้คนเราเนี่ย ไม่แก่กายและสามารถมีความสุขกับร่างกายได้เดินเหินไปไหนได้ดูนู่นดูนี่ยังสวยสดงดงาม นักวิทยาศาสตร์คนที่จะเล่าให้เราฟังก็คืออาจารย์พิเชษฐ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ร่างกายคนเราเนาะ
ครับ
แก่ตัวขึ้นมา ทุกวันนี้อาจารย์ไม่อายใครเลยนะ พอไปเช็คอินที่สนามบินโดยไม่ที่ดอนเมือง
อือฮึ ครับ
จากจุดเช็คอินไปหา gate เนี่ย
อืม
ไกลมาก
อืม
ก็จะบอกน้อง พี่ขอ wheelchair
ครับ
ยอมจ่าย100 บาทให้เด็กเข็น
อืม
พอไปเช็คอินจากต่างจังหวัดที่เชียงรายหรือที่อุดรก็ดีน้องเดี๋ยวพอพี่ถึงสนามบินที่ดอนเมืองขอ wheelchair นะเขาก็ไปรับซึ่งคนที่เขาเห็นนะอาจารย์เขาตกอกตกใจนะ
อาจารย์เขาไม่ควรจะตกใจเพราะว่าถ้าเขารู้ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs> แต่ก็เจ้าถาม
อาจารย์มีสุขภาพอย่างนี้ได้ถือว่ายอดเยี่ยม
อาจารย์เป็นอะไรเหรอเขาจะถามบอกไม่เป็นอะไรค่ะเดินแล้วเหนื่อยค่ะ
เออครับ
เลยต้องขอยอมค่ะ
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้
สมัยก่อนถ้าอายุเท่าอาจารย์นี่เขานอนแล้วนะฮะ
68 แล้วอาจารย์
ครับครับ
ดังนั้นพอเรา68เราไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากให้ pulse มันขึ้นอ่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาไปหาหมอทีไรเนี่ย
ครับ
พอเราลงจากรถเราเดินไปหมอก็ทันทีพยาบาลอ่ะทันทีเลยอาจารย์ขาชั่งน้ำหนักวัดความดันค่ะ
อืม
พอวัดมันขึ้น150 160เพราะเราเพิ่งเดินมา
ครับ
ก็เลยบอกเขาบอกว่าที่เอารถเข็นนี่ไม่ได้หรอกกลัวเพามันขึ้นค่ะก็เลย
เนอะ
อย่างนี้
ครับ
ที่ร่างกายคนเราเนี่ย
ครับ
ไอ้เนี่ยเอาไขข้ออย่างเดียวเนี่ย ทำไมมันเจ็บมันปวดนักหนากลางคืนเนี่ย
คือ อาจารย์คือเมื่อกี้เราพูดถึงอายุนะฮะ
ฮะ
ก็อายุเยอะเราใช้งานมันมามาก
มันก็เหมือนรถเก่า
อะไรที่ใช้งานมากๆมันก็เสื่อมอ่ะ
แล้วคนที่มีสตังค์เนี่ยเขาใช้รถ5 ถึง 7 ปีเขาเปลี่ยนละ
ครับ
เพราะมันเสื่อม
ครับเพราะฉะนั้นเมื่อ มันไม่ใช่เสื่อมเฉพาะข้อเข่านะอวัยวะทุกส่วนของเราก็เสื่อม
ใช่มันทุกส่วนแหละนะคะ
ครับแม้แต่สายตาเราก็เสื่อมตับไตไส้พุงของเราก็จะเริ่มเสื่อม
อาจารย์มีอีกอันหนึ่งนะ motion ability
ครับ
ความสามารถในการขับเคลื่อน
ครับ
ทุกวันนี้นะบางทีนึกจะกูจะอยู่แก่ดีไหม
อืม
กินน้ำก็หก ตักของเข้าปากก็หก
ครับ
กินถั่วกิน หมูหยองลกเลี่ยราดเต็มรอบตัว
อืมอืม
และถ้าเกิดลูกหลานมันเป็นคนเจ้าระเบียบนั่นมันก็บ่น
ครับ
กินแค่นี้ก็ต้องหกเลยไม่กินละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วแกะถั่วมงหลีมงกินมันก็มีเศษ
ครับ
มันก็บ่น
ครับ
บางทีนึกในใจนี่กูจะอยู่ต่อไปได้ไหมเนี่ยแค่68บ่นกูขนาดนี้กู70กว่านี่กูไม่โดนด่าทุกวันเหรอ จริงๆ
ครับ
โมชั่นเรามันไม่แม่นแล้วนะอาจารย์ตักของเข้าปากหยิบของนู่นนี่
ครับ แต่สมัยนี้
ฮะ
ถ้าอาจารย์ทราบว่าไอ้ภาวะเสื่อมเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสารจากเม็ดเลือดขาว ที่เขาหลั่งเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยฮะมันหลั่งเยอะเกินไป นะครับ เมื่อมันเยอะเกินไป
หรือหลังมาแล้วมันไม่ได้ใช้งานอาจารย์
<laughs> ใช่คือมันเยอะเกินไปมันก็ไปโจมตีตัวเราเองขณะที่สารที่เราพูดถึงนี่คือสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา
เออเออเออ อ่าอ่า
ในเมื่อของเรามันไม่มีความจำเป็นต้องสร้างภูมิคุ้มกัน เราสร้างมากมันก็เริ่มโจมตีตัวเรานะอย่างกรณีเสื่อมข้อเข่าเนี่ยเสื่อมตาเนี่ยนะครับจริงๆพออายุเยอะ ธรรมชาติบอกว่าโอเคเรามักจะภูมิคุ้มกันมันจะน้อย
อืม
ร่างกายมักจะพยายามที่จะสร้างให้มันเยอะขึ้นแต่เวลามันสร้างเยอะเกินไปล่ะเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสื่อมนี่คือภาวะของความ
อืม อืม คือจะซ้อมรบไม่มีเป้าก็เอามึงเป็นเป้า
ใช่ครับ อันนั้นก็คือภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุล
<laughs> อ่าฮะ
นะครับ
มันเยอะเกิน
ใช่ครับเมื่อเรารู้เช่นนี้โอเคไอ้เรื่องข้อเข่าเสื่อมนี่มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันไม่สมดุล ถ้าเรารู้ตรงนั้นมันก็ง่ายใช่ไหมอาจารย์
อือฮึ
เราก็ไปทำงานให้เมื่อไรสั่งให้เมื่อไรข่าวว่า
ค่ะ
สารที่อยู่หรือส่งหลั่งเยอะเกินไปนะหลั่งให้มันน้อยลงได้ไหมนะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้จากการที่การวิจัยของเราที่เรามีสูตรต่างๆที่เราพัฒนาแล้วเสริมฤทธิ์กันแล้วทดสอบแล้วว่าเมื่อทานเข้าไป15วันเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดสารที่หลั่งเยอะเกินไปมันจะลดลงมานะครับอย่างกรณีข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์พูดถึงสาร3ตัวที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาจะทราบดีเลยนะครับถ้าเราพูดกันตรงนี้
อืม
ปีนี้ในศตวรรษในทศวรรษนี้เขาเริ่มรู้จัก2ทศวรรษที่ผ่านไปเขาจะไม่รู้จัก
อืม
นะครับอย่างเช่นที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมก็คือ TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 สาร3ตัวนี้เมื่อมีมากเกินไป
อืม
มันจะเริ่มทำลาย
อ่า
นะฮะ ทำให้เกิดความเสื่อมแต่บางทีเวลาที่อาจารย์ใช้ ข้อเข่าเยอะ
อ่า
นะฮะข้อเข่าเยอะมีการสีกันเยอะมันเริ่มมีการอักเสบเล็กน้อยตัวนี้มันทำให้อักเสบมากขึ้นเลย
อื
นะครับ
ม
แล้วก็เริ่มทำลายกระดูกตรงนั้นต่อไป
อืม
เมื่อเรารู้เช่นนี้ จากความรู้ของนักภูมิคุ้มกันวิทยาที่บอกมาที่มีการวิจัยและสรุปมาตรงนี้หน้าที่ของเรา เราก็ต้องไปลดมันลงมา
อืม
เราก็มีสูตรของสารสกัดชุดหนึ่งที่เรากินเข้าไปแล้วทดสอบชัดเจนในวันที่15มันลดตัวแรกลงมาไอ TNF alpha เนี่ยเหลือ 7% เท่านั้นเองจาก100เหลือ 7 นะครับ
อืมลดเยอะนะอาจารย์
ลดครับทีนี้ตัวที่2 interleukin 6จาก100เหลือ65ตัวที่3 interleukin 17จาก100เหลือ50จากการง่ายๆครับใช้ สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝักบัวบกเนี่ยนะฮะเข้าไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ฟังอาจารย์พูดแล้วมีความรู้สึกว่าใครว่าคอมพิวเตอร์เก่ง ร่างกายมนุษย์นี่เก่งกว่าคอมพิวเตอร์เนาะ
สุดยอดอยู่แล้ว ครับ
มันสั่งการได้มันแยกแยะได้
ครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความรู้สะสมของนักภูมิคุ้มกันวิทยา
ค่ะ
มา 2-3 ทศวรรษแล้วนะครับเราก็ใช้ความรู้ที่ท่านเหล่านั้นสะสมมาเราไม่ได้คิดไอ้คนเองนะอาจารย์
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่เขารู้กันแล้วก็ยอมรับกันเพียงแต่ว่า ยังไม่มีการนำความรู้เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาออกมาเป็นพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
ที่ช่วยคนได้จริงๆนะฮะบังเอิญเราโชคดีที่นักวิจัยหลายๆคนมาร่วมด้วยช่วยกันทำแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันโดยปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
อืม
เราก็สามารถลองได้ไงฮะอาจารย์จากการที่ทดสอบกับอาสาสมัครแล้วบอกโอเคสาร3ตัวนี้มันลดลงชั้นนี้ชัดเจนเพราะเราฟันธงเลยครับ
อืม อ่า
นะเมื่อเม็ดเลือดขาวเขาสั่งอย่างนี้ไม่มีทางเลย อาการจะไม่ดีขึ้น
อืม อาจารย์พูดว่า เมื่อศตวรรษที่
ครับ
2คือปี 1900 กว่าๆยังไม่มีเรื่องนี้
ครับ ครับไม่มีครับ
ทีนี้พอเราขึ้น millennium เราเข้าสู่ศตวรรษที่
ครับ
3มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ครับ
อาจารย์ขา มันต้องมีคนบอกไม่จริงมันไม่มีไม่เคยเรียนที่เรียนมาไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
อืม ครับ ก็ต้องให้อภัยเขานะครับอาจารย์
ไม่ใช่มันไม่ใช่อภัยอย่างเดียวอาจารย์จะทำอะไรยังไงมีกระบวนการตรงไหนยังไงที่จะทำให้คนพวกนี้เขาเปิดใจกว้างว่า สิ่งที่เขาไม่เคยเรียน
ครับ
ในตอนที่เขาเรียนหนังสือ
ครับ
บัดนี้มีแล้วเอาขอยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือเรียนจบมาเป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่อายุ28ตอนนี้68มันก็คือ40ปี หลายเรื่องไม่มีนะ
อืม
อย่างเมื่อก่อนบอกว่าลูกค้าทุกคนทัดเทียมกันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ลูกค้ามี standard silver gold และแพลตินัมไม่ทัดเทียมแล้ว
ครับ
เราไม่สามารถปฏิบัติต่อ standard กับแพลตินัมเท่ากัน
ครับ
อย่างเช่นสายการบินนี้ไม่ได้ให้น้ำหนักเท่ากันนะ
อือฮึ
กลุ่มนี้ได้20กลุ่มนี้ได้30กลุ่มนี้ได้ 40แปลว่าเรา
ครับ
treat ไม่เท่ากัน
ครับ
เวลาเราเดินทางถ้าเป็นบัตรใบนี้เข้าเลาส์ไม่ได้แต่เป็นใบนี้เข้าได้นี่คือสิ่งใหม่
อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดอาจารย์เสรียังคนยืนยัน ใครสอนเธอเหรอที่จะดูลูกค้าไม่เท่ากันมนุษย์มีค่าเท่ากันนะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะซื้อ10
อืม
บาทจะซื้อ100 บาทจะต้องดูแลเท่ากันอาจารย์เสรีโง่เลยนะ โง่เลยนะแต่สมัยเราเรียนเนี่ยเราเรียนกันจริงๆ all customer are equal
ครับ ครับ ครับ
นะ
ครับ
สมัยก่อนเราเรียนเราสื่อสารการตลาดด้วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ลดแลกแจกแถมใช้พนักงานขาย เดี๋ยวนี้มี Demonstration Center มี call center นะคะ มีการจัดอีเวนต์มีการใช้อินเทอร์เน็ต ถ้าอาจารย์เสรีบอก ไหนโฆษณาวิทยุไม่เห็นมีเลยแต่ไม่เคยถามเลยว่านี่เธอไม่ใช้ Facebook บ้างเลยเหรอเธอไม่คิดจะทำเว็บไซต์ของเธอเลยเหรอแล้วเจ้านายเธอเนี่ยเป็นบล็อกเกอร์เป็นไหม ถ้าเราไม่ทันสมัยอย่างนี้นะเราแย่เลยนะจะบอกให้
ครับครับ
ก็เป็นห่วงคนบางคนเหมือนกันนะเรียนมาแค่ไหนก็ขอรู้เท่านั้นเนี่ย
ครับ <laughs> คือ ก็มันต้องทำใจให้อภัยครับเพราะมีเยอะมากนะอาจารย์นะทีนี้กลับมาตรงนี้ฮะเราเมื่อกี้เราบอกว่าการลด TNF alpha แล้วมันทำให้อาการดีขึ้นลดสาร3ตัวยิ่งทำให้ดีขึ้นใหญ่
อืม
ปัจจุบันเนี่ยคนที่ยังไม่รู้ศาสตร์นี้ เวลา คนที่เดินไม่ไหวแล้วอาการหนักๆแล้วเขาจะใช้ฉีดยาฉี
อ่า
ด anti TNF เข้าไป
อ่า
นะฮะ anti TNF แต่เวลาฉีดเนี่ยมีผลข้างเคียงเยอะมาก
เห็นมีทั้งฉีดทั้งดูดน้ำทั้งผ่า
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งตรงนี้มันไม่มีความจำเป็นเลย
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเม็ดเลือดขาวตรงนั้นแหละมันหลั่งสารเยอะเกินไป TNF alpha เราลดลงมาเหลือ 7% ได้ในเวลา 15 วันทำไมต้องไปฉีดฉีดนึงก็เป็นแสน
อืม
นะผลข้างเคียงก็มีเยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราทด TNF alpha มันยังไม่ได้ลดอีกสารอีก2ตัวนะ
อืม
ซึ่งมันมีต้นเหตุเป็นต้นเหตุเหมือนกันนะแต่ของเราลดหมดเลย
อืม
ทั้ง3ตัวที่เป็นเหตุลดเพราะจึงได้ฉมังมากอาจารย์
อืม
ปัจจุบันเนี่ยก็ผมเชื่อว่าเราได้ช่วยคนที่ มีปัญหาเนี่ย หลายหมื่นคนแล้วนะฮะอาจารย์
อืม
ผมว่าใน10 ปีที่ผ่านมาอาจจะถึงแสนนะครับแล้วก็ต่างประเทศก็รู้สึกใช้กันเยอะมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าคนที่มีข้อเข่าเสื่อมอักเสบนี่เขาทรมานมาก
เห็นบางคนถ้าเป็นโรคนี้ ไปเมืองหนาวไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อากาศเย็นนี่จะปวดหนักมาก
ครับ
นะครับ มีคนรู้จักคนหนึ่ง เป็นคนที่อายุยังไม่มาก
ครับ
นะคะ ก็ประมาณสัก40กว่า
ครับ
ยังไม่ถึง50เวลาไปเที่ยวสวนสนุกกับครอบครัว กลายเป็นคนเฝ้ากระเป๋าค่ะ
อืมฮึครับ
เพราะเขามีปัญหาอันนี้
ครับ
คนอื่นจะไปเล่นเครื่องเล่นกอไก่ขอไข่คอควายก็ไปกัน
ครับ
ของเขาเลยกลายเป็นคนดีสำหรับครอบครัวคือถ้าคนที่ห่วงกระเป๋าไม่ต้องห่วงแม่คนนี้นั่งเฝ้าค่ะคือไปแล้วนั่งเฝ้าอย่างเดียวเลยใครก็จะเดินเหินไปไหนมาไหนตีตั๋วเข้าไปสวนสนุกเป็น100
ครับ
เหรียญ แต่ใน100 เหรียญนั้นไปเพื่อไปนั่งเฝ้ากระเป๋าค่ะเป็นยามเฝ้ากระเป๋าอย่างเดียวขึ้นเครื่องเล่นอะไรกับใครเขาไม่ได้เลยไปยืนรอคิวไปต่างๆเจ็บหมดทุกอย่างอาจารย์
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นการที่อาจารย์คิดตรงนี้ได้ แล้วก็ช่วยลดไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวที่มันขยันเกินเหตุได้
ครับ
และทำให้คนเราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องไขข้อ
ครับ
สามารถเดินเหินได้โดยไม่เจ็บไม่ปวดมันเป็นการช่วยมนุษยชาติ
ครับ ครับอาจารย์ครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงมนุษย์เก่ง นักภูมิคุ้มกันวิทยาก็เพิ่งจะพบว่า ทันทีที่สาร3ตัวซึ่งมันมีมากเกินไปแล้วทำลายมวลกระดูกเนี่ยครับเมื่อมันลดลงมาว่าเมื่อลดลงมาแล้วภาวะสร้างมวลกระดูกมันเกิดขึ้นทันที
อ๋อเพราะสิ่งหนึ่งหายไปอีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นด้วย
สุดยอด ใช่ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เราก็จะไม่ได้จะอธิบายได้เอ๊ะทำไมคนที่ต้องผ่าเข่าแล้วพอใช้สักพักนึงเขาไม่ต้องผ่าเข่าเลย มันก็จะมีการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นในระหว่างชั้นข้อของระหว่างข้อเข่าสองชิ้นที่มันบดกันอยู่เนี่ยฮะถ้าเราสร้างมวลกระดูกอ่อนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ลดการอักเสบจากการที่เราลดสาร3ตัวนี้ลงมานะครับเราก็สามารถที่กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้จริง
เหมือนศาสนาเลยเนาะ
ครับ
ละเว้นความชั่วและทำดี
ครับครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาไปขจัดไอ้สิ่งที่มันสร้างปัญหาก็คือเหมือนละเว้นความชั่ว
ครับ
แล้วพอเขามีการสร้างภาวะตรงนั้นขึ้นมามันก็เหมือนทำดีเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเราทำได้ครบถ้วน
ใช่ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่ไม่ดีกระจัดไปไอ้สิ่งที่ดีก็สร้างกันขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าประโยชน์สำหรับมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ